สวัสดีทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะก็มีไพ่ให้เลือกเหมือนเดิม3กองนะจ๊ะทุกคน ก็ค่อยๆดูค่อยๆเลือกค่อยๆพิจารณาว่าเฮ้ยกองไหนที่ฉันรู้สึกว่า มันดึงดูดกองไหนที่ฉันรู้สึกว่ามันใช่อะไรอย่างนี้ก็เลือกกองนั้นได้นะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมนะเราดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เลือกได้เลยนี่กองที่1กองที่2กองที่3นะคะถ้ารู้สึกว่า เลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรนะคะมาดูว่า สิ่งที่คุณกำลังดึงดูด เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ก็ 1-3 เดือนนี้ก็แล้วกันเนาะสั้นๆง่ายๆว่าเฮ้ย ชีวิตคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามา มาดูกันนะคะขอ5ใบก่อนแล้วกันว่าสิ่งที่คุณคนกองเนี้ยที่เลือกกองเนี้ย กำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ มาดู5ใบแรกกันก่อนนะคะ เหมือนคนกองนี้ก็ใจจดใจจ่อเนาะหวังถึงสิ่งที่ทำลงไปหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามี passion มีแรงบันดาลใจสิ่งที่ลงทุนหรือเราคอยอะไรบางอย่างในชีวิตที่แบบเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ ควีนไม้ เรื่องของการงานค่อนข้าง happy นะคะ8ถ้วย Justice Queen ดาบแล้วก็2ไม้นะคะ มา เรามองว่าเรื่องงานค่อนข้างที่จะมีการตัดสินใจบางอย่างเด็ดขาดนะดึงดูดในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะเด่นนะคะเหมือนมีการชั่งใจ แล้วก็มีการลดหลั่นความสำคัญหรืออะไรที่ไม่สำคัญก็คือจะออกห่างจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีสภาพแวดล้อมบางอย่างเหมือนคนกองนี้จะปลงๆเนาะอะไรก็ช่างแม่งไปเหอะอะไรที่มันไม่โอเคเราก็หมายถึงว่าถอยห่างจากมันอะไรเงี้ยแล้วบางคนอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจบางอย่างที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเรารู้สึกว่ามันมาจากการตัดสินใจของคุณเองในเรื่องอนาคตในเรื่องของการงานเป็นไปในแบบทิศทางที่คุณอยากให้เป็น อะไรที่เรารู้สึกว่าที่คุณรู้สึกว่ามันผิดพลาดหรืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะเรารู้สึกว่าคุณจะตัดทิ้งไปเนาะอารมณ์ร้ายๆอารมณ์ที่ขุ่นเคือง อารมณ์ที่หมองหม่นหรือบางคนเนี่ยบางทีก็เบื่อเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยอยากปลีกวิเวกเรารู้สึกว่าคุณจะตัดบางคนที่ toxic ออกไปจากชีวิตตัดได้เท่าที่ตัดนะนึกออกปะคุยกันเฉพาะเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้ให้ความสนิทสนมกันเหมือนเดิมแล้วอารมณ์นี้เกิดขึ้นได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้นะสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดก็คือพลังงานเกี่ยวกับการงานแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากการตัดสินใจมาจากการคิดพิจารณาเรารู้สึกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีอะไรอีกคะสิ่งที่คนกองนี้กำลังจะดึงดูดใน อะไรเข้ามาในชีวิตอีกใน 1-3 เดือนนี้ คนกองนี้อย่าเพิ่งมองด้านลบว่าเอยชีวิตฉันจะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้โอกาสดีๆนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งคิดด้านลบว่าอย่าด้อยค่าตัวเองอย่ามองด้านลบให้มองว่าเราเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเจอเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เนี่ยคิงไม้ก็มาควีนไม้มาคิงไม้มาเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ แปดไม้มาโอ้ยการงานเข้ามาดีนะคะการเงินก็ดีนะคะเธอ บอกเลยงานเข้ามาปังปัง สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดคืออาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ มีการลงทุนใหม่ๆมีแนวทางหรือการเริ่มต้นโปรเจกต์หรือแนวทางเรื่องของการงานที่มันค่อนข้างที่จะไปได้ไกลไปได้รวดเร็วแล้วก็ งานอ่ะมันสร้างเงินให้ได้เรื่อยๆแต่ว่าค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง แต่บางครั้งงานก็ไม่ใช่สิ่งที่เรารักแต่ถามว่าได้เงินเราก็ควรรักไหมเราก็ควรที่จะรักนะคะเรามองว่างานนี้จะสร้างเงินก็คือสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องของการงานและการเงินที่มาพร้อมกันมาพ่วงกันและมาแบบรวดเร็วนะคะโอกาสอาจจะหมายถึงโอกาสต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือโอกาสเติบโตในเรื่องของการงานได้ด้วยนะจ๊ะแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งเรามองว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครบางคนมาเป็นคู่อุปถัมภ์ได้ในที่นี้อาจจะในเชิงของความรักได้หรือในเชิงผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้โอกาสเราในเรื่องของการงานในเรื่องของการ support การงานได้เหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างดีนะเธอออกมาเด่นในเรื่องของการงานอย่างน้อย มีงานก็มีเงินถูกปะมีเงินแล้วก็ซื้อความสุขให้ตัวเองได้ซื้อเสร็จแล้วก็ซื้อมากเกินไปก็เกิดความทุกข์ให้ระวังไว้นิดนึงนะจ๊ะแต่เรารู้สึกว่าเรื่องของการเงินเรื่องของการงานกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นทิศทางที่มันพัฒนาไปแบบรวดเร็วอ่ะก้าวกระโดดอ่ะ เอามาดูซิว่าสิ่งที่คนกองนี้จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตอีกมีอะไรคะไพ่ เรารู้สึกว่าคนกองนี้มีความฝันบางอย่างนะ ให้ทำนะคะอยากผจญภัยอยากจะไปเที่ยวอยากจะทำนู่นทำนี่เรื่องบางเรื่องให้ทำได้ลงมือได้นะจ๊ะความพร้อมนะคะ เอาบอกเลยสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่คุณกังวลใจไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะ คุณพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ในทิศทางที่ดีอยู่แล้วและทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นดีแล้วก็ทำให้คุณสบายสบายคือแบบไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เครียด happy ดีเรารู้สึกว่าการงานดีการเงินดีชีวิตก็ happy อยากกินไหนก็กินอยากจะซื้ออะไรก็ซื้ออยากจะทำอะไรก็ทำแบบชีวิตไม่ได้ซีเรียสแล้วก็อาจบางคนอาจจะติดด้าน slow life ด้วยซ้ำอะไรที่เคยกังวลอะไรที่เคยทุกข์ใจอ่ะเรารู้สึกว่าคุณจะมีทีม support มีคนคอยรับฟังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ได้เหมือนกันนะจ๊ะคนกองนี้เรามองว่าไพ่ออกมาดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ขอดูกับไพ่รูนหน่อยแล้วกัน นานๆเปิดทีนะไม่ได้เปิดกับคลิปนะจ๊ะมาดูซิแล้วสิ่งที่คนกองนี้กำลังจะดึงดูดอีกล่ะไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังหัวข้อเดียวเนี่ยเปิดไปเยอะแยะ <laughs> มีอะไรดีอีกคะว่าสิ่งที่คนกองนี้กำลังจะดึงดูดเข้ามาใน 1-3 เดือนนี้ คนกองนี้คุณกำลังดึงดูดใครบางคนในเรื่องของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะเป็นคนที่อาจจะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่สเปคหรือไม่ใช่แบบว่าคนที่คุณคิดว่าใช่อ่ะรูปหล่อพ่อรวยและไอ้นั่นอาจจะใหญ่ด้วยก็ได้นะคะอันนี้พูดขำๆเฉยๆเธอไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็บางคนอาจจะหวังถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นชีวิต happy มากขึ้นอะไรอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดคือทีม support บอกแล้วไงอันนี้ก็ทีมเห็นไหมนี่ก็ทีมมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือบางทีอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นเพื่อนที่เรารู้จักเป็นกัลยาณมิตรบางคนที่พร้อมที่จะไปกับเราพร้อมที่จะคอยรับฟังเราอาจจะช่วยเหลือได้มากได้น้อยอะไรก็ลดหลั่นกันไปแต่เรารู้สึกว่าจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเหมือนกันนะระยะใกล้ๆกับคนสนิทคนใกล้ตัวได้นะคะเพื่อนให้การ support ที่ดีนะคะไปด้วยกัน แล้วก็โอกาสผู้ใหญ่ให้การ support ดีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีบางคนอาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคย เขาเรียกว่าอะไรอะเคารพบูชาท่านก็ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงเรารู้สึกว่าการงานก็มีความมั่นคงมากขึ้นการเงินก็มีความมั่นคงมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ สิ่งที่เคยทำไว้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเรามองว่าจะมีใครบางคนอาจจะเข้ามาในชีวิตในเชิงของความผูกพันแบบเหมือนเพื่อน เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพี่เป็นได้ทั้งคนในครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ประมาณนั้นได้แต่บางคนก็อาจจะเน้นไปในเรื่องของผู้ใหญ่แม่ตาเรื่องของคนอุปถัมภ์อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะยังไงก็ขอให้ happy มีความสุขนะคะสำหรับคนกองนี้วันนี้มาดามไปก่อนนะจะรักทุกคนนะคะเช้านะคะมาถึงคนกองที่2นะคะตั้งสมาธินึกถึงตัวเองเลยว่าเอ้ยสิ่งที่เรากำลังจะดึงดูดใน 1-3 เดือนนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะดึงดูดในด้านไหนนะอะไรอย่างนี้ ทำใจให้สบายเพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะเอามาดูสำหรับคนกองที่2ว่าสิ่งที่คนกองที่2กำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นเรื่องอะไร ขอ5ใบก่อนแล้วกัน คนกองที่2ความเครียดเยอะนะแบกรับภาระหรือว่าความกดดันบางอย่างความคาดหวังบางอย่างของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะยังไงปล่อยวางไปบ้างนะเรื่องของความเครียดอะไรพวกนี้7ถ้วย มาควีนเหรียญมาคนกองนี้ฉันรู้สึกว่าเธอมีอะไรหลายอย่างที่เธออยากซื้อนะเนี่ยอยากใช้เงิน หรือมีภาระรายจ่ายหรือเปล่า ไพ่พระมา Strength มา Lover มาอ่ะฉันบอกเลยนะคะ สิ่งที่คนกองนี้กำลังจะดึงดูดเข้ามา เรามองว่าเป็นเรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้น บางคนอาจจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาในหลาย ๆ ช่องทางในสิ่งที่คุณลงทุนไว้หรือให้ระวังนิดนึง มีรายได้เข้ามาแล้วจ่ายเยอะไหมคนกองนี้ คนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะจ่ายเยอะนะคะ เข้ามาเยอะก็จ่ายเยอะ เข้ามาน้อยก็จ่ายเยอะเหมือนเดิม ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อย แล้วเรารู้สึกว่าตัวคนกองเนี้ยต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ถามว่าทำได้ไหมทำได้ดีค่ะจากหน้าไพ่ จริง ๆ แล้วอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะโสดไม่โสดหรือจะยังไง เรารู้สึกว่าคุณดูแลตัวเองได้ ใช้ชีวิตให้ตัวเองได้ การเงินค่อนข้างที่จะ flow ได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดีในหลาย ๆ ด้านในที่นี้เรารู้สึกว่าการงานก็ไปได้ด้วยดี การเงินก็มีความมั่นคง แล้วก็บางทีอ่ะเสียเงินไปกับการดูแลตัวเอง เยอะขึ้นเพื่อให้ตัวเองอะไรดูมีเสน่ห์ถามว่าสวยขึ้นไหมบอกเลยว่าสวยขึ้นนะคะ คนกองนี้กำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่ตัวคุณต้องการจริงๆอ่ะเข้ามาเหมือน take care ตัวเองมากขึ้น ใส่ใจตัวเองมากขึ้น แล้วไงสวยขึ้นไง happy มากขึ้นกับชีวิต แล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างหรือหลาย ๆ อย่างก็ได้ที่คุณอยากจะทำอ่ะเรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ทำนะคะ ใน 1-3 เดือนนี้ สิ่งที่เคยคิดไว้สิ่งที่เคยวาดฝันบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบ อยากลองไปฉีดหน้าดูซิว่ามันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใน 3 เดือนนี้คุณจะได้ใช้เงินไปกับสิ่งเหล่านั้นได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะอยากไปเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้หาความรู้เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันเหมือนจะได้ใช้ชีวิตได้มากขึ้นอ่ะเป็นในแบบที่คุณต้องการมากขึ้น แล้วก็ happy กับชีวิตตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ และการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะจ๊ะแต่ว่ารายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะตามติดเหมือนกันนะคะคนกองนี้ให้ระวังไว้หน่อยเอามาดูซิว่าสิ่งที่คุณกองนี้จะกำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิต เพิ่มอีกมีอะไรอีกคะ ขอ3 บาทขอ5 ใบพูดผิด กำลังดึงดูดเข้ามาอีกคืออะไร7 ดาบ คิดที่อยากจะทำอะไร แปลกๆอยู่หรือเปล่าในใจอ่ะ <laughs> Justice Temperance Two of Cup มาฉันหมั่นไส้ว่ะ10 ถ้วยมา Tower มา เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะดึงดูดเรื่องราวของความรัก ความรักในที่นี้อบอวลไปด้วยความสุขกลมกลมกลมเกลียวกันในคนใกล้ตัวกับคนในครอบครัวได้ หรืออีกในหนึ่งก็คือสำหรับบางคนนะอาจจะหมายถึงเรื่องของความรักที่กำลังเรียนรู้ที่จะเข้ามาเรียนรู้ก็ได้ หรือกำลังเรียนรู้กันอยู่ก็ได้ มันจะมีการพัฒนาบางอย่างที่มากขึ้น มีการพูดคุยเรื่องของอนาคตที่มันมั่นคงมากขึ้น และแบบกระทันหันฉับพลันแบบตัวคุณก็แบบไม่ทันคาดคิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันคิดแต่ว่าได้ไพ่เปิดมากองนี้แล้วคิดแล้วยังคิดแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ก็คือเริ่มคิดแล้วสำหรับบางคนที่กำลังคุยกับใครอยู่เรารู้สึกว่าไม่ว่าสถานะไหนคุณจะได้ขยับสถานะที่ไปได้ใกล้ขึ้นนะคะได้มั่นคงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะมีการคุยเรื่องของอนาคต ว่าเฮ้ยจะเป็นไปในทิศทางไหนกันดีเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยจะ มีครอบครัวไหมจะลงทุนซื้อบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความมั่นคงบางอย่างมากขึ้นแล้วก็ได้คุยเรื่องของอนาคตจริงจังกันมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็บางคนอาจจะถ้ายังโสดเรารู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาไหมเรามองว่ามีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในเชิงของคนปิ๊งปังอะนึกออกไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กได้พูดคุยได้สานความสัมพันธ์อยู่แล้วก็อาจจะเข้ามาโดยการผ่านเพื่อนผ่านคนในครอบครัวผ่านคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะแล้วก็เข้ามาแบบเราไม่ทันคาดคิดได้อีกกรณีนึงเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงเชิงชู้สาวอย่างเดียวเนาะเป็นในเชิงของแบบว่ามีความใกล้ชิดกลมเกลียวมีคนเมตตาเอ็นดูคนรอบข้างค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเราให้การ take care ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวคนคนนี้จะอบอวลไปด้วยความรักนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือเราต้องชั่งใจแล้วก็เลือกให้ดีด้วยนะจ๊ะเอามาดูซิเรื่องราวที่จะเข้ามาในคนกองนี้อีกมีอะไรคะใน 1-3 เดือนนี้ร่วงมาแล้วใบแรกนะจ๊ะน้องอยากออกอะเนาะก็ต้องให้น้องออกแหละ คนกองนี้ถ้าเกิดเครียดเรื่องของการเงินอยู่หรือเปล่าติดขัดสะสมหรือเปล่าบางคนนะหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมีความเครียดบางอย่างอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปต่อได้หรอมาดามมันจะนู่นมันจะนี่หรอฉะนั้นขจัดพลังงานด้านลบบางคนก็ขจัดความคิดด้านลบๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานอะไรที่ติดขัดอยู่ ขจัดทิ้งไปมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณก็ยังเอาจริงๆนะด้วยความที่อาจจะยังคิดเรื่องราวที่มันด้านลบ คิดเรื่องราวที่มันไม่ดีมันก็เลยยังมีความกังวลใจเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะแต่ชีวิตก็เลยบอกว่าไงมันก็ต้องสู้อะเนาะ ไม่ว่าคุณจะพยายามทำเรื่องอะไรคุณจะสำเร็จในเรื่องนั้นแต่ว่ามันยากหน่อยแต่ว่าคุณจะพยายามพิชิตได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรารู้สึกว่ามีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีในทิศทางที่คุณอยากให้เป็นนะคะบุรณภาพแต่มันต้องผ่านการ คิดในที่นี้คิดเชิงบวกแล้วก็การลงมือทำบางอย่างที่มันจริงจังและชัดเจนมันอาจจะยากนะแต่มันจะสำเร็จนะคะบอกเลยก็เหมือนเราต้องไป ลงทุนอะเข้าสนามรบอะเห็นไหมว่าเขารบก็คือ มันผ่านการเสียเลือดเนื้อเสียนู่นเสียนี่เสียเวลาแต่ว่าเราจะชนะนึกออกว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ว่าถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ทำอะไรก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตฉันบอกเลย <laughs> สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแต่คนกองนี้ก็ต้องสู้ชีวิตหน่อยเป็นลูกพระเจ้าตากหน่อยนะจ๊ะ เอามาดูกับไพ่รูนซิว่าสิ่งที่คนกองนี้กำลังจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้จะมีอะไรบ้างคะ 1-3 เดือนนี้ อ๋อได้เหมือนกองแรกเลยนะคะ เรารู้สึกว่าคนกองนี้อยากให้ชีวิตอะมีการพัฒนาไปในเชิงที่ดี ไม่ว่าจะติดขัดในเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่ขออยากให้มันพัฒนาไปในเชิงบวก แล้วก็เป็นการพัฒนาที่ดี แล้วก็บางคน อาจจะมีเกณฑ์ดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนที่อาจจะไม่ใช่ในสเปคเราก็ได้อะไรเงี้ย หรือเป็นคนออกแนวแบบว่ารูปหล่อพ่อรวยไอ้นั่นก็โตด้วยได้เหมือนกันนะคะ จะเข้ามาในชีวิตได้เช่นกันนะจ๊ะ เอามาดูซิเหมือนกันอีกแล้วกับคนกองที่1นะคะใบแรกนะคะคนกองนี้เด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะฉันบอกเลยคนกองแรกอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่คนกองนี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะเรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่เราจะได้พบปะคนใหม่ๆ ในที่นี้จากหน้าไพ่มามันอาจจะอยู่ในชั้นของการทำความรู้จัก หรือโอกาสในการได้รู้จักใครบางคนมากขึ้นได้แบบว่าเปิดโอกาสทางสังคมมากขึ้นได้รู้จักคุยกับคนนู้นคนนี้มี connection บางอย่างมากขึ้นบางคนอาจจะเป็นในความสัมพันธ์ในเชิงของกัลยาณมิตรได้เชิงของคู่ค้าธุรกิจได้หรือเชิงของ connection บางอย่างได้หรือบางคนอาจจะพัฒนาไปในรูปแบบของคนรักหรือความรักได้เช่นกันมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คนกองนี้น่าหมั่นไส้ว่ะยังไงก็ขอให้สุขสมหวังนะคะขอให้มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่3นะจ๊ะเอ้ย เรื่องราวเฮฮาปาจิงโกะหรือเปล่าเนี่ยคนกองนี้ให้ระวังไว้หน่อยนะคะอันนี้อ่านจากไพ่ที่ร่วงก่อนเนาะ เรารู้สึกว่าจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะบางคนอาจจะหมายถึงงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการเงินให้ระวังการใช้จ่ายไว้นิดนึงแล้วก็เรื่องของเสน่ห์ระวังไปตกหลุมรักใครด้วยนะคะ หรือว่าจะมีใครมาตกหลุมรักคนกองนี้หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้อ่านขำๆอะมาเป็นการอ่านไพ่ที่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะมาดูว่าสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะสำหรับคนกองที่3 มาดูกัน คนกองที่3นี่คิดเยอะคิดมากนะเนี่ยบางคนถ้าเกิดขอพรเนี่ยไม่ได้ขอแค่เรื่องเดียวนะคะไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องงานเรื่องเงินคือขอครอบจักรวาลแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากได้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบค่อนข้างที่จะเพ้อฝันได้เหมือนกันนะจ๊ะชอบจินตนาการชอบคิดอะไรเงี้ยได้นะ The Star ความหวังบางอย่าง อ่ะฮะกำลังจะเป็นจริงนะคะ ฉันบอกเลยนะจ๊ะ คนกองนี้ถ้าเกิดมีความหวังหรือหวังสิ่งใดอยู่นะเรารู้สึกว่าโดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีทิศทางแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะดีมากขึ้นนะคะแต่คนกองนี้ก็ต้องเปิดใจ ต้องเปิดใจต้องทำเขาเรียกว่าอะไรต้องทำอะไรบางอย่างมากขึ้นอยู่เฉยๆอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองนิดนึงนะจ๊ะ แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่ทุกคุณคิดมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่คุณอยากให้เป็นแล้วเป็นทิศทางที่คุณค่อนข้างที่จะ happy เป็นพลังงานบวกให้กับคุณนะคะถ้าเกิดบางคนอยากได้คนอุปถัมภ์คุณคอยรับฟังคอยค้ำชูในที่นี้หมายถึงผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะไม่ได้ในเชิงแบบ sugar daddy หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเรารู้สึกว่าก็จะมีผู้ใหญ่ให้การเมตตาให้การช่วยเหลืออยู่แต่ถ้าในเชิงแบบว่าอยากได้ sugar daddy มีโอกาสไหมเรามองว่าก็ยังมีโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มีแต่คนกองนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนิดนึงอยู่เฉยๆก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานอยากได้งานที่ดีอยากการเงินอยากได้มีเงินที่มั่นคงหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็จะเป็นไปใน way ที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ เรามองว่าค่อนข้างที่จะดีนะสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามายังไงก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุเยอะกว่าเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาหรือเป็นคนที่อยู่คนละสังคมกับเราแต่ว่าหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนกองนี้ในช่วงนี้นะ เอามาดูซิว่าคนกองที่3จะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตอีกคะในช่วง 1-3 เดือนนี้แล้วก็บางคนนะบอกเลยนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะสวยหล่อขึ้นนะคะถ้าเกิดทำงานในวงการบันเทิงหรือเกี่ยวกับการบันเทิงแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบันเทิงในหน้าจอทีวีในสื่อออนไลน์ต่างๆก็แล้วแต่หรือในแบบว่า ในคงในขับอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าก็มีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ happy นะคะ ทิศทางที่จะเฉิดฉายอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเธอฉันบอกเลย สามดาบอย่าเพิ่งไปคิดด้านลบอย่าเพิ่งไปคิดด้านไม่ดี บางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะล้าเนาะปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีดีที่ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแผลใจเยอะ เหนื่อยล้าเยอะเหลือเกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งดีๆเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับฉันจริงๆหรอจากนั้นพลังงานบวกการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาก็ในจิตใต้สำนึกเราก็มีผลเหมือนกันนะคะสองเหรียญนะจ๊ะ ควีนเหรียญแต่เรื่องของการเงินเรามองว่าก็ ใช้เงินเยอะอะไม่ว่าจะเงินจะเข้ามาเท่าไหร่เรารู้สึกว่าคนกองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องหมุนเงินอยู่ดีอะให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะค่อนข้างที่จะหมุนเงินก็คือรายจ่ายอาจจะเยอะรายได้เข้ามาเยอะรายจ่ายก็เยอะแล้วบางทีบางช่วงรายได้เข้ามาน้อยแต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนเดิมให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยเรารู้สึกว่าคนกองเนี้ยก็คือไม่ว่ารายได้จะเป็นยังไงอะยังไงก็ต้องหมุนเงินอยู่ดีให้ระวังไว้หน่อยนะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดมีเกณฑ์ที่อยากจะลงทุนหรืออยากจะทำอะไรเหมือนไพ่บอกว่าคิดให้ดีก่อน คิดให้ดีศึกษาให้ดีค่อยๆตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบร้อนนะจ๊ะ ก็ถามว่าการเงินมันจะ happy ไหมเรามองว่าการเงินจริงๆก็มีนะแต่ว่าคนกองนี้ให้ ต้องถ้าดูจากหน้าไพ่นะต้องระวังเรื่องของการใช้เงินต้องทำบัญชีนะคะต้องทำรายรับรายจ่ายแล้วนะต้องนิสัยบางอย่างอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะไม่งั้นเราก็ต้องหมุนเงินอยู่ตลอดเวลาเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะจริงๆถ้าถามว่าเป็นคนไม่มีเงินเหรอเราดูจากหน้าไพ่เรามองว่าจริงๆคุณก็เป็นคนมีเงินนะแต่แค่อาจจะการใช้จ่ายคุณอาจจะไม่ค่อย balance กันสักเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้อยากจะลงทุนอะไรอ่ะคิดให้ดีศึกษาให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินไปกับสิ่งเหล่านั้นอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะมา เมื่อกี้คิงเหรียญอันนี้ควีนเหรียญแล้วก็อย่างที่บอกเนาะบางทีอาจจะเจอใครบางคนที่เป็นคนที่จักรวาลส่งมาด้วยก็ได้นะจ๊ะ เอามาดูว่าคนกองนี้จะดึงดูดสิ่งอะไรเข้ามาในชีวิตอีกในช่วง 1-3 เดือนนี้ค่ะ ความอบอุ่น อบอุ่นใจ อบอุ่นเงินในกระเป๋าหรือยังไงนะ <laughs> จริงๆคนกองนี้เป็นพลังงานของคนที่นอกจากให้ความอบอุ่นกับคนรอบตัวได้ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ยเหมือนประมาณว่าเป็นมิตรกับคนรอบตัวถ้าเกิดเขาไม่ได้ร้ายกับฉันฉันก็ใจดีกับเขาอารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นกันนะจ๊ะ เนี่ยคันลองเฉิดฉายแล้วก็ภาระ เอาจริงๆอย่างที่บอกอ่ะคนกองนี้จริงๆแล้วก็ ดูแลตัวเองได้มีเงินกินมีเงินใช้แต่ภาระเยอะรายจ่ายเยอะแค่นั้นนะให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะ แล้วก็คันลองเหมือนไพ่บอกว่าเหมือนประมาณแบบถ้าพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจพอเพียงอะเธอ <laughs> อย่าเฉิดฉายเยอะบางทีเฉิดฉายเยอะก็อย่างว่าเนาะความสวยมันก็ต้องใช้เงินถูกปะแต่ว่า balance เงินให้ดีพอใช้เงินเยอะไปสวยก็จริงนะแต่ว่าภาระรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะตามมานะคะเธอก็อาจจะเครียดได้นะจ๊ะเรารู้สึกว่าการงานก็ยังมีเรื่องมีปัญหาติดขัดแต่ก็ค่อนข้างที่จะไปได้ด้วยดีนะ ไม่ใช่ว่าไปได้ไม่ดีนะแต่บางสิ่งบางอย่างก็คือแบกรับไว้เยอะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความคิดอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะยังคงมีอยู่ไหมถ้าจากหน้าไพ่ก็ยังคงมีอยู่นะจ๊ะ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะเรารู้สึกว่าพลังงานบวกค่อนข้างที่จะเยอะกว่าพลังงานด้านลบนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เชิงลบมากหรอกอันนี้ก็แบบว่า แค่คิดเยอะคิดมากมีภาระแค่นั้นแหละถ้ามองแบบชิวๆก็แค่ทุกคนมันก็ต้องมีภาระถูกป่ะทุกคนมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย ดังนั้นจริงๆคนกองนี้ก็คือไปได้ชิวๆแหละแต่ด้วยความที่ ภาระเยอะค่าใช้จ่ายเยอะหรือสิ่งที่ต้องแบกรับเยอะมันก็เลยดูเหมือนมีความเครียดเข้ามาแค่นั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซีเรียสดวงโดยรวมเธอ เอามาดูซิกับไพ่รูนไพ่รูนจะบอกยังไงกับคนกองนี้ร่วงมาใบหนึ่งนะคะ คนกองนี้ อีกอย่างหนึ่งสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆในชีวิตจะกลับเข้ามาบางทีไม่ใช่แบบว่าความรักอย่างเดียวไม่ใช่กุ๊กไม่ใช่กิ๊กหรือแฟนเก่าอย่างเดียวอาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าวนเวียนกลับเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพยังไงดูแลสุขภาพหน่อยเนาะโรคเก่าโรคประจำตัวบางอย่างอาจจะมีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครบางคนที่ลงทุนอะไรไว้ อาจจะมีเกณฑ์ได้ผลได้ดอกนะจ๊ะ ให้ระวังเป็นหวัดหน่อยนะคนกองนี้มีบางอย่างติดขัดนะคะ อ่ะไม่รู้สิพลังงานอยู่ๆก็โดดเข้ามาในหัวนะคะ ไม่ว่าคนกองนี้เคยขอพรเรื่องอะไรไว้อย่าเพิ่งงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถามว่ามันยังไม่ถึงคิวเหรอบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ช่วยได้เป็นบางเวลาเนาะตามเลเวลของเราด้วยนะคะ จริงๆเขาก็ช่วยนะ อย่ามองว่าเขาไม่ช่วยเขาก็ช่วยแต่บางทีอะเรื่องราวบางเรื่องคุณก็ต้องเจอก็ต้องได้เรียนรู้ก่อนเรื่องราวที่ไม่ดีถูกปะ แต่บางทีอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยให้มันบรรเทาลงแล้วนะ จริงๆมันอาจจะเยอะกว่านี้อาจจะยากกว่านี้ก็ได้เธอ อาจจะเลวร้ายกว่านี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือพรที่คุณเคยขอมันก็ช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะจ๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคง เมตตาเอ็นดูคุณอยู่นะ แต่ช่วงนี้อาจจะช่วยได้ตามเลเวลเราตามวาสนาของเราอะนะคะ <laughs> แต่ก็สั่งสมบารมีสั่งสมวาสนาของคุณไปเรื่อยๆก็ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของหวัด เรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อาจจะต้องรอไปหน่อยนะจ๊ะแล้วก็เรื่องของอารมณ์ แล้วก็มีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับน้ำยังไงก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะสำหรับคนกองนี้ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะชา